สนับสนุนโดย Genesis ใหญ่ แข็ง ทน
ดวงจันทร์รักคือดวงจันทร์รักคือตะวันรักคือตะวันรักคือไฟอันร้อนแรงไร้จุดหมาย แต่รักฉันแต่รักฉันคือฝันไปคือฝันไปลงดวงใจ ฉันได้แต่ฝัน รักบางคราพาใจข้าเศร้าหมอง บางครั้งจองให้ใจฉันสุขสันต์ เมื่อมีรักไม่จริงใจต่อกัน ทุกคืนวันผ่านมาฉันฝันไป
อุ้ย ตายแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะอ่ะปิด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  ตื่น
ค่ะคุณแม่
ตื่น
มาแล้วเหรอคะ
มึงอะมาแล้ว
อุ้ยตาย
รายการก็มาแล้วคุณผู้ชมก็มาแล้วสวัสดีก่อนจ้า
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
แต่ที่ยังไม่มาคือ
พี่ตะค่ะ
อีนางตาติดม็อบกำลังโทรมาหรือแต่ฉันว่าเป็น
ใช่ค่ะ อะไรคะ
คำสมอ้าง
นั่นน่ะสิมี
สมอ้างเพราะว่าวันนี้มีซุปตาดารามา
ถูกนางกลัวนางดาบ
นาง
นางก็เลยไม่มา
นักร้องรุ่นน้าก็เลยต้องถอย
ใช่ก็ต้องถอยให้เพราะว่าดาราของเราวันนี้เรียกได้ว่าหล่อมาก
เพราะว่าเขาเป็นดาราผ่านมา10 ปีเขาก็ยังเป็น
ดารา
และหน้าเขาใสสวยหล่อแบบมีออร่าและเป็นออร่าแบบ
ดารา
เราเป็นคนธรรมดาที่ทำงานอยู่ใกล้ชิดกับ
ดารา
แล้วเรารู้สึกว่าเราอยากมีออร่าที่ใกล้ชิดแบบว่า
ดารา
และอยากมีความหล่อเหมือนกับ
ดารา
อยากรู้ว่าเคล็ดลับอย่างนี้เขามีหล่อแบบ
ดารา
ทำอย่างไรต้องติดตามชม G-Space วันนี้
คุณแม่คะหนูงงค่ะหนูดาราเยอะเหลือเกินค่ะ
กูก็เหนื่อยมากเลยล่ะค่ะ สวัสดีแฟน G-Space Redbeat นะคะ
ลืมต้อนรับ ท่านผู้ชม ขอต้อนรับสู่รายการ G Space Red Beat ค่ะ
G-Space Redbeat จ้า รายการวาไรตี้ชาวจีสุดแสบแสบสันแล้วก็วินฟินเวอร์ตลอด
ใช่ค่ะกับสองแม่ลูกสุดสวยนะคะปาวาแล้วก็คุณมีตู่ค่ะ
เป็นแม่ไม้ผัวทิ้ง
ใช่ค่ะแต่
ไม่มีผัวไม่มีผัวไม่มีผัว
ไม่มีผัวผัวไม่เกิดไม่มีผัวค่ะเป็นการอุปโลกค่ะคุณแม่คะ
อุปโลกอุปโลก อุปโลกอุปโลกไปเอง ก็ขอต้อนรับเพื่อนๆด้วยนะคะวันนี้เพื่อนกุ้งนิสา <laughs> ครูกุ้งดูอยู่ที่แถวรามอินทรานะฮะ
นั่นไง
แล้วก็เพื่อนเอ๋นะคะคหบดีใหญ่ร้านทองที่ป่าโมกนะจ๊ะเชอรี่คหบดีใหญ่ร้านวิทูลการไฟฟ้านะคะตลาดดอนเจดีย์แล้วก็
ใช่ค่ะ อ่า
ยามาฮ่านะคะคุณหน่อยอโนไทยลำพาค่ะ
ค่ะ
<laughs> เพื่อนบอกว่าถ้าทักไม่ครบ
<laughs> เรียกได้ว่าเพื่อนเยอะมาก
ถ้าทักไม่ครบเพื่อนโกรธ
เพื่อนคือจะขึ้น Facebook ว่างั้น
อีเพื่อนชั่ว
<laughs> คุณแม่คะ
นี่ ถึงฉันจะโดนประณามยังไงดิฉันก็ไม่เคยนะคะ
ไม่เคยอะไรคะ
หลอกลวงใคร
<laughs> มันแน่อยู่แล้วค่ะ
ไม่เคยกำมาลอล่อฟ้าและสร้างสถานการณ์
ใช่ ค่ะคุณแม่ค่ะ
อ่ะ
คุณแม่คะเราลืมอะไรหรือเปล่าคะ
อุ้ยเรา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีนะคะเจเนซิส
ใหญ่แข็งทนค่ะ
ใหญ่แข็งทน ปีนี้ปีที่4นะคะเจเนซิสเป็นครองอันดับหนึ่งตลอดไม่น่าเชื่อ่ไม่น่าเชื่อนะฮะแล้วก็ไปดูหนังสือคราวหนังสือโกรแอตติจูดละกันหน้าแรกเปิดไปปั๊บเจอ
ใช ใช่
ad โฆษณา
เจอเลย
การันตีความยิ่งใหญ่ฉลองใหญ่สมจริงกับเจเนซิสตลอดเวลา
ใช่เรียกได้ว่าถ้าคุณผู้ชายนะครับมีปัญหาเรื่องของน้องชายเนี่ยรับรองว่าถ้าใช้เจเนซิสไปนี้รับรองว่าทุกปัญหาคลายไปหมดอย่างแน่นอนค่ะ
อ่ะใครไม่อยากใครไม่เคยใช้ใครไม่เชื่ออยากจะลองโทรไปเลยค่ะ
ใช่
02 290 0999 02 290 099 บอกว่าเรียกว่าลืมไปแล้วไอ้ยี่ห้ออื่นที่โฆษณาเนี่ยมันเน็ตมันไม่ได้ดีจริง
290 ใช่ ยิ
แต่อันเนี้ย
ถูกค่ะ
ฟินวินเวอร์เพราะว่าบรรจุในขวดบรรจุภัณฑ์ที่เป็นสุญญากาศ
ใช่
แล้วก็เรียกว่าใช้หมดจนหยดสุดท้ายค่ะลูกขา
ถูกค่ะวิธีใช้ง่ายมากเลยนะคุณแม่คะ
ยังไงคะลูกขา
บีบลงไปที่มือค่ะ
ค่ะ
หน้าก็รูดขึ้นรูดขึ้นรูดขึ้นค่ะคุณแม่คะ
คนที่เป็นรับ Gay สาวหรือกระเทยก็ใช้ได้สิครับ
ใช้ได้ค่ะคุณแม่คะ
สามีติดตรึมสามีติดตรึม
ถูกต้องค่ะเรียกว่านวดก่อนมีกิจกรรม5นาทีค่ะคุณแม่รับรองว่าคุณจะอึดมาก
ที่สำคัญคือในนั้นคือการสปาของน้องชายแล้วก็ขาวอมชมพ
ใช่ น้องชายของคุณจะมีแบบว่ากระจ่างใสขึ้นคุณแม่คำๆก็จะดูกระจ่างใสขึ้นรับรองว่าแบบอุ้ยเห็นแล้ว
ู
<laughs> อุ้ยน่าเข้าไปคุกคลี
แสดงว่านอกเหนือ ก็แสดงว่านอกเหนือจะให้ความใหญ่แล้วนะฮะก็คือให้เรื่องของการสปาขาวใสด้วยเอาไปนว่า
ใช่ ถูกต้อง
ดีจริง
ถูกครบทุกอย่าง
ยืดอกยืดอกแล้วพกเจเนซิสนะคะ
ถูกต้องค่ะ
ลูกผู้ชายไทยไซส์มาตรฐานถ้าใช้งานต้องเจเนซิสเอาไปนว่าคุณอยากรู้ไหมครับว่าในขวดสุญญากาศขวดนี้1,000 กว่าบาทเนี่ยใช้ได้ประมาณ 4 เดือนใหญ่
ใช่
1-3 นิ้วขึ้นจริง
ถูก
เขามีส่วนผสมอะไรบ้าง
ใช่คุณแม่เรียกได้ว่าส่วนผสมของเขาเนี่ยมีเท่าไหร่อัดให้หมดเลยค่ะเรียกว่าใส่ กับแบบ
double dose 3 เท่าแล้วก็
ใช่ double dose เลย
ได้ผลเป็น natural ล้วนๆ
ถูกค่ะ
ที่สำคัญคือ natural เนี่ยถึงคุณจะดียังไงแต่ถ้าบรรจุภัณฑ์ของคุณเนี่ยเป็นแค่หลอดพลาสติกบีบๆอากาศก็เข้าไปทำลายแต่อันนี้เป็นสุญญากาศ
อ่า ใช่ ถูก
เราไปดูเลยครับว่าในหลอดสุญญากาศที่บรรจุกล่องด้วยอวกาศขนาดนี้มีอะไรดีและดียังไงส่วนผสมมีอะไรบ้างไปชมส่วนผสมของเจเนซิสกันดีกว่าจ้า
ไปชมเลยค่ะ
เช่น 1. ผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ 100% ไม่มีส่วนผสมของยาชาหรือน้ำหอมในการแต่งกลิ่น เพราะฉะนั้นคุณสามารถมั่นใจได้ถึงความปลอดภัยอย่างแน่นอน 2. มีสารสกัดจากกวาวเครือแดง เป็นสมุนไพรที่มีฮอร์โมนเพศชายมาก ช่วยบำรุงฟื้นฟูสุขภาพเพศชายให้ดีขึ้น ช่วยให้อวัยวะเพศขยายใหญ่ขึ้น และแข็งตัวได้นานกว่าปกติ โดยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดจึงสามารถกลับมาแข็งตัวได้บ่อยขึ้น เมื่อใช้อย่างต่อเนื่องในระยะเวลาหนึ่งจะช่วยให้อสุจิแข็งแรงขึ้น 3. สารสกัดจากกระชายดำช่วยกระตุ้นประสาทความไวต่อสัมผัสหรือสิ่งเร้าทางเพศบำรุงกำลังให้กระชุ่มกระชวยและช่วยบำรุงฮอร์โมนเพศชาย 4. สารสกัดจากโสมช่วยบำรุงระบบสืบพันธุ์ของร่างกายบำรุงกำลังและช่วยเสริมฮอร์โมนเพศชายมีฤทธิ์เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ 5. สารสกัดจากใบแปะก๊วยช่วยระบบไหลเวียนของเส้นเลือดฝอยทำให้หลอดเลือดขยายตัว และ 6. สารสกัดใบบัวบกช่วยขยายหลอดเลือดและกระชับผิวสำหรับ 5 เหตุผลที่คุณผู้ชายต้องเลือกใช้เจเนซิสเมื่อใช้เป็นประจำน้องชายจะใหญ่ถาวรไม่หดซ้ำขจัดกลิ่นอับไม่พึงประสงค์และทำให้น้องชายสว่างไม่คล้ำใช้กวาวเครือมากกว่าชนิดอื่น 3 เท่าเนื้อเซรั่มผลิตด้วยระบบนาโนซึมซับทันทีบรรจุด้วยระบบสูญญากาศคงคุณค่าจนหยดสุดท้าย
เป็นยังไงกันบ้างคะท่านผู้ชมเรียกว่าส่วนผสมนี้แบบว่าโอ้โหอัดแน่นมากๆแล้วก็มีคุณภาพมากคุณแม่
อ้า วเลิศมากเลยอะค่ะ ส่วนผสมเลิศ ถ้าไม่มีคุณภาพจะยอดขายอันดับ1 4 ปีซ้อนเหรอคะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้น
ไม่ว่าจะเป็นผู้ชาย100%เป็น Gay เป็นกระเทยหรือเป็นชะนีก็ซื้อให้สามีใช้
เก ใช่ใช้ได้หมด
ใครที่เตียงหักสั่นคลอนเนี่ยซื้อซะแล้วแฟนจะติดใจ
ใช่ ถูกต้อง ใช่เพราะฉะนั้นรีบโทรมาเลย
ใครที่เป็นชายยอดชายก็รีบซื้อซะรีบโทรไปเลยค่ะที่เบอร์
โทร
2900999
ใช่ค่ะ20ท่านแรกค่ะคุณแม่คะเรามีโปรโมชั่นพิเศษให้
ก็โทรไปกระซิบบอกแล้วกันว่าจากรายการ G-Space Red Beat รับรองนะคะว่าเลิศจริงๆ
ใช่ ถูกนี่20สายเราไม่รับตลอดนะจบรายการเรานะเพราะฉะนั้นรีบโทรเข้ามาจะได้โปรโมชั่นพิเศษใช่วันละ20 ขวดเป็นโปรโมชั่นพิเศษค่ะคุณแม่
เราให้วันละ 20 ขวดคืนละ 20 ขวด สำหรับ G-Space
ถ
สำหรับ G-Space ก็คือเดือนละ 200ขวดยังไม่พอเล่ยเลิศจะตายอ่ะ
ูก ใช่ ใช เลิกจะตายเพราะฉะนั้นรีบโทร ถ้าไม่ได้ใช้เราจะเสียใจนี่พูด
ค่ะ นี่พูดเลยแต่นี่ก็ต้องพูดก่อนว่าเสาร์อาทิตย์มึงหายหัวไปไหนมา
ใช่ <laughs> หนูถามคุณแม่ก่อนดีกว่าคุณแม่หายไปไหนมาเดี๋ยวหนูจะตอบ
คุณแม่ก็ไม่ได้ไปไหนคุณแม่ไปรำ
ไปรำ
ใช่
อะไรคือไปรำคะ
ก็ซ้อมรำไงคะอาทิตย์หน้ามีงานใหญ่ค่ะ
งานอะไรคะคุณแม่
แซยิด
แซยิดใครคะ
วันเกิด
แซยิดคุณแม่เหรอคะครบกี่รอบคะ
กูยังไม่ได้สักรอบหนึ่งเลย โดนกำมะลอ
คือวันเกิดคุณแม่ว่างั้นคุณแม่ไปซ้อมรำอะไรคุณแม่
โอ้ยเดี๋ยวดูภาพก่อนนะคะใครเข้า Facebook
ภาพอยู่ไหนครับภาพอยู่ไหนหนูอยากเห็นไหนไหนภาพคุณแม่รำไหนไหน
นี่ค่ะ
ซูมเข้ามาให้ดูหน่อยนะคะเป็นภาพที่คุณแม่ไปซ้อมรำมาดูสินี่รำเป็นนางหรือเป็นตัวพระหรือตัวนางคะ
กล้อง ไอโซ เป็นนางรจนาค่ะ
เป็นนางรจนาคืออะไร
แต่สังเกตว่าเจ้าเงาะขาวขาวน่ากินเงาะ
เจ้าเงาะคือสูงจ้ะ
ไปรำเจ้าเงาะกับรจนารำอีสานไงฮะรจนาเสี่ยงพวงมาลัย
อ๋อรำอีสานอ๋ออยากดูต้องไปที่
ใช่ ฮะ
ไหนคะอยากดู
ไงวันเกิดจะมารำในรายการนี้ละค่ะ
อ๋องานวันเกิดคุณแม่วันที่22ที่สกายโดมใช่ไหมคะ
ใช่ก็ต้องขอขอบคุณครูเอกบ้านโขนมากเลย
ใช่
ที่สอนจากนาฏศิลป์มาสอนให้เลย
อ๋อขอบคุณมากๆค่ะ
บอกว่าครูเอกคะหนูชอบเรื่องอีสานมาก เนื้อเพลงแล้วก็บทละครเนี่ยคือ มันโดนใจ
อ่า
คือใฝ่ฝันอยากรำ
อยากเป็นอีสาอยากมีผัวหลายคนมากงั้นคุณแม่ <laughs> แล้วได้สักคนไหมคะ
ฮะ
ได้สักคนไหม
เสาะหาง
อ่า ไม่มี
ไม่ เห็น ครูบอกให้เธอถือพวงมาลัยแล้วก็ชี้ว่ากูจะเสี่ยงพวงมาลัยแล้ว แต่เสาะหาไม่เห็นรักกระเด็นไปอยู่ที่ไหนหนา
นั่นเห็นไหม
ไม่เคยเจอเลยสักครารักล้ำค่าเป็นกำมะลอชั่วชีวี อย่าหลอกฉันว่าเป็นหมออีกนะ อ่ะ
หนู
ค่ะ
ไปถ่ายซีรีส์มาค่ะคุณแม่ค่ะ
ซีรีส์อะไรคะ
ซีรีส์จิ้น in Love ค่ะ
นี่ หนูถ้าขาดคนเขียนบทถามแม่แม่รู้จักคนคนหนึ่งสามารถเอาเรื่องราวหลายๆซีรีส์มารวมเป็นเรื่อง
มารวมกันใช่ไหม
เอาไหมกระบอกให้ขนาดนี้เอาไหม
อ่ะ ไม่เอาดีกว่าค่ะหนูกลัวเขามาหลอก กลัวเขียนให้หนูไม่จบหนูเขียนเองดีกว่า
เขียนให้ตัวเองตายสิ
อุ้ยตายแล้ว
เป็นมะเร็งก็ได้นะคะ
ไม่ดีนะคะคุณแม่พระเอกของเราต้องดำเนินต่อไปส่วนคนจะชั่วก็ให้มันตายๆไปค่ะ
อ๋อโกหก หนูไปเดี๋ยวนะกลับมาที่ประโยคเดิมหนูไปไหนมาคะลูก
ไปถ่ายซีรีส์คุณแม่ที่แปดริ้วที่ฉะเชิงเทรา
ได้สักริ้วไหมคะ
อุ้ยอยากได้เหมือนกันค่ะ
ก็เอาไปนว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์เรื่องชื่อเรื่องว่า
จิ้น in Love
เรากำลังถ่ายแล้วมา on air ใน G-Space
ใช่แล้ว
พบกับผู้ชายหล่อๆ4 คน
ใช่เรียกได้ว่าเป็นซีรีส์เรื่องแรกของจิ้นของ G-Space เลยที่เราทำกันขึ้นมาเพื่อท่านผู้ชมปีใหม่ไงคุณแม่ต้องมีอะไรใหม่ๆเข้ามา
ค่ะ อุตา
นี่ไงเห็นไหมพระเอกสี่คนนางเอกอยู่ตรงกลางค่ะ
นี่นางเอกเรื่องอะไรไหมคะเรื่องคณางเงาะน้อยค่ะอุยตาย
อันนี้ เรียกได้ว่าทำเองทุกอย่างค่ะแต่งหน้าทำผมเลยค่ะคุณแม่
คนนี้คือใครน้องปาล์มปะ
อันนี้น้องปาล์มค่ะเขาคู่เขาเล่นคู่กับน้องอาร์ตค่ะที่อยู่ข้างหลังเป็นคู่กันนี่ค่ะน้องอาร์ต
อ๋อน้องอาร์ตที่หล่อน
อะไรคะ
อ๋อเพื่อนมือวันนั้น
เพื่อนมืออะไรคะนี่น้องอาร์ตมาแสดงให้นี่แหละค่ะส่วนอีกคู่หนึ่งนี่เห็นไหมเขาคู่กันถ่ายคู่กัน
นี่น้องอาร์ตนั่งหอยโผล่แล้วนั่นแหละ
เรียกได้ว่าตอนถ่ายที่บอกว่าอาร์ตเขาขาลงค่ะลูกอย่าคืนกำไรผู้ชมมาก
น้องอาร์ตก็ใส่บ็อกเซอร์
อันนี้อีกคู่หนึ่งค่ะน้องเติ้ลกับน้องเกมค่ะคุณแม่
น้องอาร์ตใส่บ็อกเซอร์หรืออะไรคะ
ใส่บ็อกเซอร์ค่ะแล้วก็ใส่กางเกงในทำ
แต่เครงในก็แกว่ง
<laughs> คุณแม่ดูซีนนี้สิคะหนูไปแย่งคู่เขาดูเขาทำหน้าสิคะคุณแม่ ค่อนข้างไม่พอใจน้องเกม ไปแย่งคู่เขาดูสิดูสิดูมองหนูสิ
อ่ะเอาเป็นว่าซีรีส์นี้ถ่ายจบเรียบร้อยแล้ว
ถ่ายจบแล้วค่ะแต่ว่า ตัดต่ออยู่
ถ้าเป็นแฟน G-Space อยากดูดูได้ที่ไหนฮะ
ดูได้ที่รายการเราสิคะ ต้องดูที่รายการเรา
เดี๋ยวค่ะ
อันนี้เป็นลิงเป็นข้างค่ะนักแสดงหนูปิน
ซูอาฮาแล้วนี่
อันนี้คู่กัน
น้องอะไรคะพูดเลย
น้องอาร์ตกับน้องปาล์มค่ะหนึ่งคู
คน่นี้เลยค่ะที่เธอชอบ
เปล่านี่อันนี้นี่น้องเกมกับน้องอาร์ตเห็นเอ้ยน้องเติ้ลกับน้องเกมเห็นไหมคู่นี้เรียกได้ว่า
เล่นกันเกินจริงใช่ไหม
อันนี้เล่นกันเกินจริงมากๆอยากให้เป็นแฟนจริงๆนี่พูด <laughs> ผู้กำกับอยากให้เป็นแฟนกัน
ไม่ยังไงคือคนไหนเล่นเกิน
ไม่ก็เล่นเกินกันทั้งคู่คุณแม่คือบทเรามีนิดเดียวแต่น้องเสริมให้นี่หนูชอบมาก
จูบจริง
ต้องดูต้องรอดู
อ่ะเห็นแล้วเชื่อว่าแฟนๆ G-Space Redbeat ก็จะต้องน้ำลายหกน้ำลายไหลแล้วก็อยากดูกับ่
ใช
2คู่จิ้นใหม่ที่รายการ G-Space Redbeat นำเสนอนะฮะแล้วก็
ใช่แล้ว
เรียกได้ว่าดูแล้วน้ำลายหยดเพราะว่าวันที่น้องๆถ่ายแล้วกลับเอาคลิปมาให้คือตอนนี้เขาถ่ายเป็นคลิปถูกต้องไหมถ่ายได้ไฮเดฟก็จะแบบ
ถูก ใช่ค่ะต้องเอามาตัดต่อ
แม่ตู่ดูสิคะดิฉันก็อุ้ยตาย หือผึ่งเลยค่ะหือผึ่งร้อนผ่าว่าเสียดายว่าไม่ได้ไป
ใช่ <laughs> นั่นไงเรียกได้ว่าถ่ายแบบหามรุ่งหามค่ำจริงว่าไม่หนูไม่ได้นอน2 วันอ่ะ
ก็ไป
นักแสดงก็ไม่ได้นอนเหมือนกัน
ยิงวันวันหนูก็ตายเลย
อีกวันหนึ่งหนูสลบเลยค่ะเพราะว่าโอ้ถ่ายกันถึงตี 5แล้วก็กลับไปอาบน้ำที่โรงแรมแล้วก็ออกมาถ่ายกันต่อค่ะ
อ่ะไม่เป็นไร
เรียกได้ว่าทุ่มเทกันมากๆโรงแรมม่านรูดค่ะ
โรงแรมอะไรคะ
<laughs> ไม่คือหาโรงแรมแล้วไม่มีโรงแรมโรงแรมเต็มทุกโรงแรมเราก็เลยไปเจอโรงแรมนี้แฟนคลับเขาแนะนำว่าเหลืออยู่ที่หนึ่งไปเลย
แฟนคลับเคยเข้า
แฟนคลับมาแนะนำก็เลยไปก็ขับรถกันไปปุ๊บเอ๊ะทำไมมันดูแปลกๆขึ้นไปปุ๊บชัดเจนม่านรูดจะอาบน้ำนี่กระจกเรียกได้ว่ามองเห็นข้างในคืออะไร
ก็เป็นว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยคงได้ดูตอนแรกของรายการจิ้น in Love แล้วก็
ใช่ได้ดูตัวอย่างเอามาให้ดู
อยากให้ทุกคนช่วยติดตามด้วยนะฮะแล้วก็อ่ยากให้รายการ
ใช
G-Space ได้ทำอะไรเราก็ทำนี่คือของขวัญชิ้นแรกที่รายการ
ใช่ค่ะ
G-Space Redbeat เนี่ยทำขึ้นมาแล้วก็
ถูกต้อง
นำเสนอให้แฟนๆ G-Space ว่าอยากดูซีรีส์บ้าง
ใช่อย่าดูซีรีส์ว่าจัดให้
ถ้ามีไปเล่นเองก็คงจะแก่เกินแกงและคงไม่อินถ้ามาเล่นเป็นคู่พระคู่นางคู่นี้ก็แม่ลูกแดกกันเอง
<laughs> ก็คงไม่ไหวนะคะ
วันนี้เนื้อหา
อ่ะ
G-Space มีอะไรบ้างลูกอันที่สอง
โอ้มีหลายอย่างคุณแม่คะประเด็น
ค่ะ
SMS ก่อนเลย
SMS ว่า
อยากให้พิธีกรเราเนี่ยจิ้นกับใคร
ว้าย
<laughs> อยากให้จิ้นกับใครส่งเข้ามานะคะพิธีกรเราเนี่ยอยากให้จิ้นกับใครส่งกันเข้ามาเลยที่
ฉันไม่เอาหลอน
4247276 ส่งเข้ามา
ค่ะขอจิ้นกับตากล้องเลยไหมล้อหล่อ
อ๋อหนูอยากจิ้นกับอีกคนนึงอ่ะไปไหนแล้ววะ <laughs> ไม่รู้จำไม่ได้
น้องโปร่งน้องโปร่งน้องต้อง ต้อง มีครีเอทีฟแล้วหล่อมากชื่อน้องต้องชื่อเล่นชื่อต้องชื่อจริงชื่อต้องการร่วมเพศ
นั่นแหละ ต้องการร่วมเพศหนูก็ต้องการเหมือนกัน <laughs> ต้องการโดนร่วมเพศ
ก็เป็นว่าเนื้อหาวันนี้คือ SMS ว่าคู่จิ้นคู่ไหนที่
ไม่ใช่ค่ะอยากให้พิธีกรของเราเนี่ยจิ้นกับใคร
ไม่ต้องนำเสนอฉัน ดิฉันขอแห้งตายคาอกอยู่ขนาดนี้
ส่งมาค่ะอยากให้คุณแม่จิ้นกับใครคะท่านผู้ชมคะส่งเข้ามาค่ะอยากให้คุณแม่จิ้นกับใครส่งมาเลยนะคะ
ปีใหม่ศักราชใหม่เราจะไม่พูดถึงคนเก่าจะอ้วก
<laughs>
ผมเป็น Gay ครับแอบชอบเพื่อน
อยากให้ประวาจิ้นกับพี่ตู่ครับคืออะไร แม่ลูกจิ้นกันไม่ได้ ขอจิ้นกับคนอื่นแต่จริงๆแม่ลูกจิ้นกันไม่ได้เดี๋ยวฟ้าผ่า
นี่แต่ประวัติได้จิ้นกับเกมนะ ระหว่างต้าเกมจิ้นกับใครหรือจิ้นกับพี่ต้อ
อะไรนะ จ้ากับเกม
ค่ะ
<laughs> คุณแม่ทำไมคุณแม่ทำร้ายหนูอะ
ก็ลอง SMS กันมาดูนะฮะแต่ว่า
ใช่
วันนี้ค่ะ
เรามีคู่จิ้นมาที่กำลังดังใน Socialcam คุณแม่
จัดอันดับเลย
ใช่จะระดับเลย
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าก็เชิญคู่จิ้นคู่นั้นมาพร้อมกับผู้จัดการตัวแม่มาออกรายการด้วยแต่วันนี้เราจัดอันดับไว้กี่อันดับคะลูก
อ่าฮะ อ่าฮะ จะไป5 อันดับค่ะ
อันดับแรกค่ะคู่จิ้นคู่แรกเป็นใครคะลูกขา
ปอมกับอ๋องค่ะเรียกได้ว่าคู่นี้โอ้โหแมนทั้งคู่เลยนะคุณแม่
อ๋อ หนุ่มเมืองสองแคว
ใช่นี่แล้วนี่เขามีเพลงนะคุณแม่เขาออกเพลงแล้ว
เพลงอะไรคะ
เพลงคำตอบที่ไม่เคยรู้ค่ะมี MV แล้วไปดูกันนะคะ
อ๋อ
search ดูการคำตอบที่ไม่เคยรู้ MV น่ารักมากเนี่ยคู่นี้เรียกได้ว่าเป็นคือตอนแรกทุกคนก็สงสัยว่าเขาเป็นแฟนกันจริงหรือเปล่า
คู่สอง อืม
สรุปออกมาคือเขาเป็นแฟนกันจริงๆค่ะคบกันมา2 ปีแล้ว เนี่ยก็เลยดังใน
อืม
Socialcam ดังใน IG อย่างเงี้ยค่ะก็เลยคบกันแล้วได้ออกอัลบั้มออกเพลงมาคำตอบที่ไม่เคยรู้ดูสิน่ารักกันหนูอยากมีบ้าง
อืม
นี่พูดหนูอยากจิ้นบ้างอะไรบ้าง
เกิดใหม่ปะ
หนูก็เลยสนองนี้ตัวเองโดยการทำซีรีส์จิ้นนี่แหละค่ะ
แต่เขาก็ถ่ายรูปสวยนะ
ใช่เขาน่ารักนะคู่นี้คุณแม่หนูยังชอบเลย
อยู่สองแควพิษณุโลก
ใช่คู่ที่สองของเรา
ก็ คู่ที่สองค่ะ
ก็คือน้องบิ๊กกับน้องอั๋น ใช่น้องบิ๊กกับน้องอั๋นนี่คือคู่นี้ดังในหมู่ชาวจีนนะคุณแม่
เดี๋ยวนะคะ
สะ
พี่สองคนจิ้นกับใครก็ได้แต่พี่ตาห้ามจิ้นกับใครทั้งนั้น FC ตาใครวะยายบอตอหรือเปล่า
<laughs> นั่นไงนี่ค่ะนี่น้องบิ๊กกับน้องอ่านคู่นี้ดังมากในชาวจีคุณแม่ในชาวพวกเรานี่ดังมากนะคู่เนี้ย
อ๋อคู่นี้เคยเจอตัวจริงเขาน่ารักเขาน่ารัก
สาว ดังในหมู่สาววายใน Facebook คุณแม่หน้าตาดีแล้วก็ชอบถ่ายรูปด้วยกันแบบถ่ายรูปฟินๆอ่ะแล้วชอบลงเห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ยถ่ายรูปฟินๆแล้วก็ลงไงเห็นไหมอ้าวน่ารักอ่ะ
ค่ะ เออ
โอ้ยดูแล้วเขิน
เออน่ารักอ่ะคู่ต่อไป
คู่ต่อไป คู่นี้ดังมาก
อุ้ยไม่ น่ารักอ่ะ
คู่นี้น่ารัก
น่ารักอ้าย
ฉันอยากได้คู่ต่อไปโบ๊ทกับนิวเยียคู่นี้แบบว่าหนูฟินมากหนูชอบ
อยาก ไม่จริงๆโบ๊ทกับนิวเยียร์ก็เคยมาบ้านมีนะ
ใช่หนูก็เขาเคยไป cast งานให้หนูด้วย
โอ้
นี่เห็นไหม
ย
คู่นี้หนูตาม IG เขาหนูพูดตรงๆเขาเป็นคู่ที่เหมือนคู่เกาหลีอย่างเงี้ย
เออแต่เหมือนเกาหลีจริงๆ
ดูสิ เหมือนเกาหลีเนี่ยมันน่ารัก
แล้วล่าสุดช่วงปีใหม่น้องโบ๊ทกับนิวเยียร์ก็ไปลอนดอนกันด้วย
ไปลอนดอนเขาอัพรูปกันตลอดเลยหวานแหววเชียร์กินคงกินเค้กถ่ายด้วยกันอย่างนี้นี่อัพโซเชียลโอ๊ย
นี่ทีฉันอั
เห็นแล้วแบบ
พคู่ของฉันบ้างก็หาว่าฉันอุปโลกคิดไปเองอ่ะ
เขาหรือเปล่าที่หาว่ามีอุปโลกอ่ะ
เออกูก็งงอ่ะตอนคบกันคืออะไรวะ3 เดือน
ก็ใช่ไงก็เขาอุปโลกไงดูสิน่ารักอ่ะคุณแม่คู่นี้หนูแบบเห็นแล้วฟินที่สุดหนูในบรรดาคู่นี้หนูชอบคู่นี้นะแม่
พี่ว่าคู่นี้ดูดีเป็นผู้ดีแล้วครั้งหนึ่งที่มาบ้านรู้สึกว่า
ใช่ดูดีเป็นแบบว่า ใช่
เราเป็นอะไรเลยไม่รู้ว่า
เขาคุยกันอย่างนี้นะ
ค่ะ
ป้า
ป้า
อะไรอย่างเงี้ยน่ารักหนูอะนั่งจิกจิกจิกอย่างนี้เลยอ่ะ
ป้า ม้า
คุยป้าคุยอะไรอย่างเงี้ย
คู่ต่อไปคู่ต่อไปคู่ต่อไป
คู่ต่อไปค่ะเป็นคู่ที่สี่คือน้องเก่งกับน้องบอย
เก่งบอย
ใช่เก่งบอยเจอกันเขาเจอกันเขาได้ใน Socialcam ร้องเพลงคู่กันหวานเวอร์คุณแม่
เออ
คือร้องเพลงเนี่ยชอบร้องเพลงใน Socialcam ไง
เออ
มาร้องแบบ
จันไม่มองหรือจันไม่มอง
ฉันไม่มองน้องอายอะไร
อาแก่ใจเห็นควายยังจ้อง
หาย
เออ
เนี่ยเขาชอบร้องเพลงใน Socialcam แล้วก็คนก็ติดตามเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นคู่จิ้นอีกหนึ่งคู่คู่สุดท้ายของเรา
ค่ะ ฮะ
คู่แบงก์กับคู่การค่ะคู่นี้ก็จะชอบงอนกันงอนเสร็จปุ๊บก็จะอัพลง IG ใช่อัพลง
เนี่ยเหรอเนี่ยเหรอ
IG แล้วคนก็แบบเฮ้ยเขาเป็นแฟนกันแล้วเป็นแฟนกันก็ไปตามกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่
เนี่ยเห็นไหม
กลับไปรูปเมกกี้หน่อยนะคะ
กลับไปเรื่องเมื่อกี้ค่ะ
น้องคะถ้างอนกันกรุณาอย่าใช้ลูกโป่งสวรรค์นะคะถ้าใครจุดไฟขึ้นมาระเบิดตุ้มหนูจะไม่ได้ง้องอนกันในโลกมนุษย์นั่นแหละค่ะ
<laughs> คือเขาคนยังไงคุณแม่ชอบงอนแล้วก็อัพการงอนลง Socialcam อีกคนนึงก็จะมาง้ออะไรอย่างเงี้ยดูน่ารักหนูอยากเป็นอย่างนั้นบ้างอ่ะคุณแม่คือหนูงอนใครหนูจะอัพลงอะไรอย่างเงี้ยเขางอนตัวเองแล้วนะวันนี้ตัวเองไม่มาหาเขาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ฮะ ตาเอง
แต่
อย่างตาเองงอนไปเนี่ย
อ่ะ เขางอนแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
งอนทั้งชาติค่ะ
ไม่มีใครง้อใช่ไหม
ไม่มีใครง้อ นะคะอย่างพวกเราเป็นพวกต้องสาปไหมคะ พวกเราพวกอีประเภทครับ
เอะหอมกันคืออะไร
เออ
น่าอิจฉา
ฉันก็มีคู่จิ้นคู่ที่6ค่ะ
ไหนกันคุณจะอุ้ยคุณแม่หล่อมากรูปนี้
อ้า
อยากได้อยากโดน
แต่เมื่อกี้โพจีจี้โพ จีจี้โพไม่โอ้ยมีอีกไหมคะ
ดูสิ หวานเวอร์อะไรเวอร์เอามาฆ่าพวกฉันเลยค่ะเอาลูกมาฆ่ากันเลยค่ะนี่พูด
นี่มิกกี้เรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมโปรดิวเซอร์งุบงิบงุบงิบทำกันเองคู่นี้ก็น่ารักอะ
อ่ะน่ารักสิคุณแม่เขาเนี่ย
แสดงว่าเด็กเด็กเด็กคุณนายวุฒิใช่ไหม
ไม่รู้คุณแม่
เด็กเด็กวุฒิเด็กวุฒิบางส่วน
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เดี๋ยวจะเชิญมาเป็นแขกรับเชิญจิ้น in Love ของเรา
อ่ะมีอีกหนึ่งคู่ที่6
ขอขอบคุณจีจี้โพนะฮะที่รวบรวมมาให้ก็ชอบคู่ไหนอยากให้มาเป็นแขกรับเชิญบอกเราเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะงัดมาเลย
ใช่ ใช่แล้ว ถูก
ฉลองเตรียมตัวเข้าเทศกาลตรุษจีนและวันความรักแต่เรามีคู่ที่6นะคะ
งัดมา ใช่ คู่ที่6ค่ะคู่ที่6ดูเลยค่ะนี่ค่ะ มีตู่กับพี่ตาคืออะไรจิ้นกันเองคืออะไร ดูสิครับท่านผู้ชมอ่ะซูมมา น่ากลัวมากๆแม่ลูกได้กันเองอ่ะคืออะไรคะ
ป่าก็บอกว่าเป็นลูกไงคะ
แม่ลูกได้กันเองคืออะไรอ่ะ
ฮะ
คือเริ่มหนูเริ่มสงสัยแล้ว
สงสัยว่า
สงสัยว่าตกลงเป็นแม่ลูกกันหรือว่ายังไงพี่ตาเป็นพี่ชายหนูหรือเป็นพ่อหนูกันแน่คะ
อย่าคิดอะไรมากเลยค่ะบางวันกูอยากเป็นอะไรก็เป็นบางคนอยากวันอยากเป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชาย นี่ก็มีอันนี้ก็มีอันนี้ก็มี
อันไหนคะอันไหนก็มีคะคุณแม่คะหนูอยากเห็นค่ะ
อุ้ยมีเยอะอ่ะ
ไหนหนูอยากเห็นจริงๆนี่พูดเรียกได้ว่าคู่จิ้นของเราเนี่ยกำลังมาแรงหนังจิ้นหรือว่า ซีรีส์จิ้นเนี่ยกำลังออกมากันเยอะแยะอย่างคู่ล่าสุดที่ดังมากๆก็ในฮอร์โมนนะคะตัวกับมาร์ทเนี่ยเรียกได้ว่าโหเป็นกระแสมากๆมีแฟนคลับ
นี่ค่ะคู่จิ้นอีกคู่หนึ่งค่ะ
ดูคู่จิ้นอีกคู่หนึ่งก่อนค่ะ อันนี้คู่ที่7นะคะคือใครคะ ใครอ่ะ
พี่ต้า
คือแต่งตัวให้กันคืออะไรอันนี้คือจะจิ้นกับเขาไปทั่วคืออะไรคะมี
อะไรนะคะ
จะจิ้นเขาไปทั่วเลยคืออะไร
ก็เราเป็นคู่จิ้นไงฮะ
โอ้ตายแล้ว
เราเป็นคู่จิ้นเราก็เลยต้องจิ้นกัน
หนู หนูก็อยากจะมีบ้างอะไรบ้าง
หนูต้องล่อซื้อ
โอ้ย
เห็นไหมเรามีคู่จิ้นตั้งหลายคู่
ไม่ล่อซื้อหรอก
เดี๋ยวนะคะยังมีอีกนะคะคู่จิ้นฉันมีเยอะมากนะคะ
น่ะหาอยากหาคู่จิ้น
ดิฉันก็อยากมีคู่จิ้นบ้างอะไรบ้าง อันนี้ค่ะอีกคู่หนึ่งค่ะที่กำลัง
อีกคู่หนึ่งมา
ฮอตใน Socialcam ค่ะ
ฮอตมากค่ะ มีกับป้าเดนนี่คืออะไร
ก็ให้คนโหวตไงคะอยากให้จิ้นคู่ไหน
คืออะไรคะส่งเข้ามานะคะท่านผู้ชมอยากให้พิธีกรจิ้นกับใครส่งเข้ามาเร็วๆ
ฉันมีหลายจิ้นเอาอีกไหมโอ๊ย
เอาอีกหนูอยากดูจิ้นคู่สุดท้ายเนี่ยที่คุณแม่ไปจิ้นกับเขามาเนี่ยหนูอยากเห็นมาก
คนนี้คน อย่าเลยอย่าเลย
เอามาดีกว่า
อย่
เอาเถอะคุณแม่ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
าเลยเขามาเบรกหน้า
เขามาเบรกหน้าเหรอ
อ่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณจีจี้โพนะคะแล้วก็ไปพอหอมปากหอมคอไม่ว่าคุณจะ
ใช่
love จะจิ้นจะฟินจะรักกันจริงรักกันปลอมเนี่ยหนึ่งต้องซื่อสัตย์ต่อกัน
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะความสัตย์เป็นสิ่งที่ดีมาก
ถ้าเลิกแล้วต่อกันก็สารภาพกันมาอย่าไปสร้างเรื่องสร้างเหตุอ้างว่าคนนั้นไม่ดีอย่าสาดโคลนใส่กัน
ถูก ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
นะคะบางทีการสาดโคลนใส่กันเรื่องราวเนี่ยบางคนเป็นวัวพันหลัก
ใช่
จบแล้วไม่จบ
คือสร้างเองแล้วก็พันเองไงคุณแม่แก้ไม่ได้แล้วก็ต้องสร้างเรื่องต่อไปเพื่อแบบว่าให้กบเรื่องเก่าแต่มันก็ไม่กบไง
บางคนโกหกจนลืมชื่อตัวเอง
ใช่
ชาติตระกูลตัวเอง
ถูก
โกหกจนลืมว่าตัวเองเคยคุยอะไรกับใครไว้บ้างอย่านะคะกรร
ใช่ อย่าทำแบบนั้นค่ะ
มตามทันเดี๋ยวนี้กรรมบันดาล
ถูกต้อง ถูกค่ะ
เนาะ แต่วันนี้นะคะแขกรับเชิญของเราในช่วงหน้าเนี่ยหนึ่ง เขาเป็นพระเอก
ใช่
เป็นพระเอกมา10 กว่าปี เขายังดูดีแบบพระเอก และวันนี้เขาเป็นพระเอก และเราไม่ได้เป็นพระเอก แต่เราอยากดูดีมีออร่าแบบ
พระเอก
แล้วก็เขาข้างหน้า พูดไม่ถูกอ่ะ
พูดไม่ถูกจริงๆใช
เต็มที่ช่วงนี้พักสักครู่ช่วงหน้าเราไปดูว่า
่ ช่วงหน้ามาดูกัน
หล่อดูดีมีออร่าแบบดาราแล้วแบบพระเอกพระเอกเขาทำยังไงกับเคล็ดลับการดูแลตัวเองพักสักครู่จ้า
พักสักครู่ค่ะ